สวัสดีลูกค้า ITOPPLUS ทุกท่านนะคะ วิดีโอสาธิตการใช้งานตัวนี้ของเรานะคะ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการทำข้อความของเรานะคะ ให้เป็นลิงก์ บางท่านนะคะอาจจะมีข้อมูลที่ก็ต้องการให้นะคะ แต่ว่าในหน้าแรกเนี่ยเราอาจจะใส่ข้อมูลแค่นิดเดียว แล้วเราก็มีปุ่มนะคะ ให้เขาสามารถคลิกเพื่ออ่านเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ที่เราอยากให้คำว่าอ่านข้อมูลเพิ่มเติมตัวนี้ค่ะ เป็นลิงก์นะคะ เพื่อคลิกไปอ่านข้อมูลแบบเต็มๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันว่าทำอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็เข้ามาที่หน้าระบบหลังบ้านของเราก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ไปที่ขั้นตอนที่สามค่ะ การแก้ไขข้อมูลหน้าเว็บ พอเรามาถึงหน้านี้ใช่ไหมคะ สมมุติว่าตอนนี้เรามีข้อความนะคะ ตัวนี้อยู่แล้วที่เราให้ข้อมูลคร่าวๆนะคะ และหลังจากนั้นเราก็อยากให้คำว่าอ่านข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ เป็นลิงก์นะคะ เพื่อคลิกไปอ่านข้อมูลเต็มๆในหน้าถัดไป วิธีการทำลิงก์ตัวนี้นะคะ ไม่ยากเลย อย่างแรกก็คือทุกคนจะต้องคลุมดำนะคะ ในส่วนของข้อความที่เราต้องการให้เป็นลิงก์นะคะ ในอันนี้ก็คือต้องการให้คำว่าอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็คลุมดำ คลุมแบบนี้นะคะ ให้เป็นสีส้ม คลุมข้อความทั้งหมดเลยที่เราต้องการ หลังจากนั้นขึ้นมาดูเครื่องมือนะคะ ด้านบน สังเกตค่ะว่าจะมีสัญลักษณ์หนึ่งนะคะ เป็นรูปโซ่นะคะ คล้องกันอยู่ ให้ทุกท่านคลิกเข้าสัญลักษณ์นี้นะคะ คลิกเข้าเมนูนี้ได้เลยหลังจากนั้นนะคะ ภายในค่ะ เขาจะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราจะทำลิงก์ตัวนี้เป็นลิงก์ประเภทไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ภายในระบบก็คือ link ภายในเว็บไซต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำลิงก์ภายในระบบนะคะ ก็คือเป็นลิงก์ที่เชื่อมต่อนะคะ ภายในเว็บไซต์ หรือว่าจะเป็นลิงก์จาก ยู อาร์ แอล นะคะ ก็หมายถึงว่ากดลิงก์นี้แล้วนะคะ จะให้เด้งไปที่เว็บไซต์ไหนหรือสุดท้ายจะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดเอกสารนะคะ อย่างเช่นเออโบชัวหรือว่าใบเสนอราคานะคะ เดี๋ยวตัวนี้เราจะมาทำการเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างลิงก์ภายในระบบก่อนนะคะ เมื่อเราคลุมดำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลิกที่คำว่าลิงก์ภายในระบบนะคะ หลังจากนั้นก็บอกค่ะว่าเราต้องการให้คลิกอันนี้แล้วไปที่หน้าไหนนะคะ ภายในเว็บไซต์ของเราอาจจะเป็นหน้าของเกี่ยวกับเราก็ได้นะคะ พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกที่หน้านั้นที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ค่ะ ข้อความของหัวเรื่องนะคะ ว่าเวลาเราชี้เมาส์นะคะ ไปที่คำว่าอ่านข้อมูลเพิ่มเติมจะให้ขึ้นเป็นข้อความว่าอะไร ตัวนี้เราก็อาจจะใส่ชื่อของหน้าเมนูเข้าไปก็ได้ค่ะ ลูกค้าของเราจะได้รู้นะคะว่ากดหน้านี้แล้วจะไปที่ไหนต่อนะคะ ข้อความสำรองก็เช่นเดียวกันค่ะ ใส่ข้อความเหมือนกันเข้าไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คลิกที่เปิดหน้าต่างใหม่ด้วยนะคะ ในส่วนนี้จะได้ไม่ทับกับหน้าหลักของเรานะคะ เมื่อตรงนี้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็ให้กดบันทึกได้เลยค่ะ สังเกตว่าคำว่าอ่านข้อมูลเพิ่มเติมของเรานะคะ จะกลายเป็นสีฟ้า นั่นแสดงให้เห็นถึงว่าข้อความตรงนี้กลายเป็น link แล้วนะคะ ถ้าเราจะกลับไปดูการแสดงผลนะคะ ในหน้าเว็บจริงก็อย่าลืมนะคะ คลิกเครื่องหมายถูก ถ้าต้องการจะดูที่หน้าแสดงผลนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราแก้ไขไปหรือไม่นะคะ ก็อย่าลืมมาคลิกนะคะที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูในหน้าเว็บไซต์จริงๆนะคะอันนี้เดี๋ยว refresh หนึ่งที เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงนะคะ ลองคลิกไปค่ะ อันนี้ก็จะเข้ามาที่หน้าเกี่ยวกับเรานะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ยังไงลองใช้วิธีนี้นะคะ ในการสร้าง link ให้กับเว็บไซต์ของทุกท่านดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอสาธิตตัวถัดไปนะคะ สำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ